สวัสดีค่ะ สูตรหวยลาวนะคะ งวดวันที่ 14 เดือนตุลานะคะ ปี 64 ในรอบของวันพฤหัสนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นสูตรการคำนวณ 4 ตัวตรงนะคะ ย้อนหลังทั้งหมด 4 งวดเนาะเริ่มคำนวณนะคะก็จะเป็นงวดที่ 27 กันยานะคะ แต่ว่าแอดมินนำมาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ ดึงสูตรย้อนหลังมาทั้งหมด3 งวดนะคะ 3 งวดเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามากนะคะ ก็งวดที่เริ่มคำนวณนะคะ ของแอดมินดึงมาก็จะเป็นวันที่ 30 นะคะ 30 เดือนกันยาเนาะสำหรับสูตรนะคะ ในรอบนี้ก็จะเป็นสูตรชุดนี้นะคะ หลักหมื่นบวกด้วยหลักสิบบวกด้วยหลักหน่วยนะคะ คูณด้วย 4 และบวกด้วย 9 คงที่ ต่อมาสูตรที่2นะคะ จะเป็นหลักหมื่นคูณด้วย 2 บวกด้วยหลักพันบวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 4 บวกด้วยหลัก10 และบวกด้วย 2 นะคะ สูตรที่ 3 หลักหมื่นบวกด้วยหลักพันบวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 3 บวกด้วยหลักหน่วยและบวกด้วย 6 คงที่ และสูตรที่ 4 นะคะ จะเป็นหลักหมื่นคูณด้วย 5 บวกด้วยหลักพันและบวกด้วย 2 คงที่นะคะ มาเริ่มกันเลยเนาะสำหรับงวดแรกนะคะ สูตรที่ 1 นะคะ หลักหมื่นหลักหมื่นก็คือเลข 6 นะคะ ต่อมาหลัก 10 นะคะ หลัก 10 เป็น 0 หลักหน่วยคูณด้วย 4 หลักหน่วยก็คือ 7 นะคะ 7 4 28 ใช้ตัวหลังก็คือเลข 0 นะคะ และบวกด้วย 9 คงที่ 8 บวก 9 เป็น 17 นะคะ 7 บวก 6 เท่ากับ 13 ตัวหลังก็คือ 3 ต่อมาสูตรที่ 2 หลักหมื่นคูณด้วย 2 6 2 12 นะคะ ใช้เลข 2 บวกด้วยหลักพัน หลักพันเป็น 0 นะคะ หลักร้อยคูณด้วย 4 หลักร้อยเป็น 1 1 4 เป็น 4 นะคะ หลัก 10 0 และบวกด้วย 2 คงที่ 2 4อ๋อไม่ใช่ 4 6 8 นะคะ รอบนี้ก็จะเป็นตัวเลข 8 ต่อมานะคะ หลักหมื่นบวกด้วยหลักพันก็คือ 0 หลักร้อยคูณด้วย 3 ได้ 3 หลักหน่วยก็คือ 7 และบวกด้วย 6 คงที่ 6 6 นะคะ 6 บวก 6 เป็น 12 2 บวก 3 เป็น 5 5 บวก 7 เท่ากับ 12 ได้ 2 ต่อมาสูตรที่ 4 นะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 5 6 5 30 ได้ 0 หลักพัน หลักพันก็คือ 0 นะคะ และบวกด้วย 2 คงที่ ผลลัพธ์ก็คือ 2 ในรอบของงวดวันที่ 30 นะคะ ตัวเลขคำนวณก็จะได้เป็น 3822 ส่วนผลที่ออก 4 ตัวนะคะ ก็จะเป็น 3822 ตรงตัวนะ มาต่อนะคะ งวดวันที่ 4 เดือน 10 เดือนตุลาเนาะ หลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นก็คือ 3 บวกด้วยหลัก 10 นะคะ หลัก 10 เป็น 2 หลักหน่วยคูณด้วย 4 4 2 8 และ 9 นะคะ คงที่ 8 9 10 9 บวก 3 เท่ากับ 12 สูตรที่ 2 หลักหมื่นคูณด้วย 2 3 2 6 หลักพันก็คือ 3 หลักร้อยคูณด้วย 4 นะคะ หลักร้อยก็คือเลข 8 นะ 8 4 32 หลัก 10 เป็น 2 และบวกด้วย 2 คงที่ 2 4 6 นะคะ 6 บวก 6 เป็น 12 2 บวก 3 เป็น 5 ต่อมาหลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นก็คือ 3 บวกด้วยหลักพัน หลักพันเป็น 3 หลักร้อยคูณด้วย 3 8 3 24 หลักหน่วยเป็น 2 และบวกด้วย 6 นะคะ 3 บวก 3 เป็น 6 นะคะ 6 บวก 6 เป็น 12 2 บวก 2 เป็น 4 4 บวก 4 เป็น 8 ต่อมานะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 5 หลักหมื่นเป็น 3 5 35 หลักพันก็คือ 3 และบวกด้วย 2 5 บวก 3 เป็น 8 นะคะ 8 9 10 ได้ 0 สำหรับงวดวันที่ 4 เดือนตุลานะคะ ตัวเลข 4 ตัว 2580 ผลที่ออกในรอบของวันที่ 7 เดือนตุลานะคะ ก็คือ 2850 นะคะ ก็สลับตำแหน่งนะคะ 4 ตัวมาครบ แอดมินอาจจะบวกงงๆนะคะ แต่ก็ผลลัพธ์เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะลองบวกเองก็ได้นะ ต่อมาในงวดของวันที่ 7 นะคะ 7 ตุลา หลักหมื่นก็คือเลข 1 นะคะ เลข 1 บวกด้วยหลัก 10 เป็น 5 หลักหน่วยคูณด้วย 4 หลักหน่วยเป็น 0 0 คูณอะไรก็ได้ 0 นะคะ และบวกด้วย 9 คงที่ 9 บวก 1 เป็น 10 บวก 5 เท่ากับ 15 ผลลัพธ์ก็คือ 5 นะคะ ต่อมาหลักหมื่นคูณด้วย 2 1 2 เป็น 2 หลักพันเป็น 2 นะคะ หลักร้อยคูณด้วย 4 หลักร้อยเป็น 8 นะคะ 8 4 32 ใช้เลข 2 ตัวหลัง หลัก 10 ก็คือ 5 และ 2 คงที่ 2 4 6 8 นะคะ 8 บวก 5 เท่ากับ 13 สูตรที่ 3 นะคะ หลักหมื่นก็คือ 1 หลักพันเป็น 2 หลักร้อยคูณด้วย 3 8 3 24 นะคะ บวกด้วยหลักหน่วยก็คือ 0 และ 6 คงที่ 6 บวก 4 เป็น 10 ได้ 0 นะคะ 1 บวก 2 เท่ากับ 3 ต่อมาสูตรที่ 4 นะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 5 หลักหมื่นเป็น 1 1 คูณ 5 ได้ 5 บวกด้วยหลักพันก็คือ 2 และตามด้วย 2 คงที่ 2 บวก 2 เป็น 4 4 บวก 5 เป็น 9 นะคะ สำหรับงวดวันที่ 7 คำนวณ 4 ตัวก็คือ 5 3 3 9 นะคะ ผลลัพธ์ในงวดของวันที่ 11 ที่ผ่านมาก็คือ 5 3 3 9 นะคะ ตรงตัวนะ มาคำนวณงวดของวันที่ 11 นะคะ เดี๋ยวลุ้นต่อวันพฤหัสที่ 14 เนาะ สูตรแรกนะคะ หลักหมื่นก็คือเลข 9 นะ บวกด้วยหลัก 10 ก็คือ 3 หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยคูณด้วย 4 เนาะ หลักหน่วยก็คือ 9 9 4 36 นะคะ ได้ 6 บวกด้วย 9 คงที่ 9 บวก 9 เป็น 18 นะคะ 8 บวก 3 เท่ากับ 11 เนาะ 11 นะคะ ได้ 1 1 บวก 6 เป็น 7 สูตรที่ 2 หลักหมื่นคูณด้วย 2 หลักหมื่นเป็น 9 9 2 18 ได้ตัวหลังก็คือ 8 บวกด้วยหลักพันเป็น 5 นะคะ หลักร้อยคูณด้วย 4 หลักร้อยเป็น 3 4 3 12 ได้ 2 นะคะ หลัก 10 เป็น 3 และบวกด้วย 2 คงที่ 2 บวก 2 เป็น 4 4 บวก 3 เท่ากับ 7 นะคะ 7 บวก 5 เป็น 12 2 บวก 8 เป็น 10 ได้ 0 ต่อมานะคะ สูตรที่ 3 เนาะ หลักหมื่นเป็น 9 นะคะ บวกด้วยหลักพันก็คือ 5 หลักร้อยคูณด้วย 3 นะคะ หลักร้อยเป็น 3 3 3 9 นะคะ บวกด้วยหลักหน่วยก็คือ 9 และตามด้วย 6 คงที่ 9 นะคะ มี 1 2 3 นะคะ 9 3 27 7 บวก 6 เท่ากับ 13 นะคะ 3 บวก 5 เป็น 8 ต่อมาสูตรที่ 4 นะคะ สุดท้ายหลักหมื่นคูณด้วย 5 หลักหมื่นก็คือ 9 9 5 45 นะคะ ก็คือ 5 ตัวหลัง บวกด้วยนะคะ หลักพันก็คือ 5 ตามด้วย 2 คงที่นะคะ 5 บวก 5 เป็น 10 ได้ 0 เหลือ 2 นะคะ ตัวนี้ ค่ะ ในรอบของวันที่ 14 นะคะ 14 ตุลาวันพฤหัสนะคะ เลข 4 ตัวในรอบนี้ก็คือ 7082 นะคะของเรา ก็แอดมินนะคะปักหลักให้เรียบร้อย ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบหลักที่แอดมินปักให้นะคะ สามารถขยับนะคะสลับตำแหน่งกันได้เลย มาดู 3 ตัวนะคะสำหรับ 3 ตัวและ 2 ตัวของสูตรนี้ที่แอดมินตัดมาให้นะคะ แยกมาให้เนาะ3 ตัวก่อนเนาะ3 ตัวแล้วก็ 2 ตัวนะคะ 3 ตัวก็จะได้เป็นนะคะ7 0 8 7 0 2 นะคะ 7 8 2 และ 802 เนาะ1 2 3 4 นะคะสำหรับ 2 ตัวนะคะบนล่างเนาะถ้าเกิดว่าใครชอบ 70 นะคะ 78 72 แล้วก็อะไรอีก 08 นะคะ 02 และ 82 นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลังดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ อย่างที่บอกตอนแรกก็คือย้อนหลังทั้งหมด 4 งวดนะ แต่ว่าแอดมินหยิบยกมาให้เป็นตัวอย่างแค่ 3 งวดนะคะสำหรับ สูตรนี้นะคะก็แยกออกมาเป็น 3 ตัว 2 ตัวให้เรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ